โต
ไปหาพี่อุ๋งอิ๋งไป
คนเล็ก แล้วก็คนเล็กเล็ก อันนี้ก็คนโต
เอ๊ะ
ปลาแล้วสะออนแหม ปลาลำเพนแบบ สะออนเย้ย
ไปหาพี่อุ๋งอิ๋งเร็ว
อันนี้ชุดใหม่ไหม
เอาสิไปใช้บัดนี้
ชุดเก่าแล้วแต่ ไม่ค่อยได้มา
อันนั้นใครอันนั้นใคร
เลยไม่ได้ดู
อันนั้นใคร เมื่อนี้ลูกสาวพระเยโจมิตรผู้งามๆ
เดี๋ยว
สามสี่สาวหาสาว
เรียนก่อน ลูกปาล์ม
ลูกพ่อนาดเดี๋ย ลูกสาวล้ำกับสวย
มิแต่ลูกสาว
หนูโต
ไม่ อันนี้มิตรนางเอกและเพื่อนโซ่บทเดนนี่อยู่นี่
หนูโตขึ้นจะอยู่วงไหนคะ
พอมันมาย่างเป่าหลายรอบแล้ว
บ่เสียดอกค่ะลูกสาวเพิ่นย่านลูกสาวเพิ่นเสีย
ลูกสาวพ่อโจไม่มีแต่ผู้งาม
แล้วย่านลูกสาวแล้วเสียแล้วมาเฝ้าลูกสาวคนน่ะ
ลูกปลาอำนาจกลับมาครับมื้อนี้ น้องลิย่า
เป็นยัง
ลูกสาวหลาคนกก แม่นบ่ ลูกสาวหลาคนกก
อันนั้นกบอันนี้ล่า ลาแล้วสิหอดจักหมื่นแล้วสิหอดจักหน้าที่นี่ แล้วสิค่าย
<laughs> เชียงคนบ่ล่ะ
อุ้ย
เอ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปพาไปไหว้พระน้ำพี่อุ๋งอิ๋งไป ไปลำแพนไป
ไปดูพี่อุ๋งอิงไปค่ะ อ้าว
อ้าวคือใส่สุดแล้วปะเนี่ย
เออ
คือมาบ่ออก จะขึ้นกับพี่องค์ยิงเลยลูก
เจอพี่อุ๋งอิงกรี๊ดเลย กรี๊ดเลยแบบจะ
มื่อนี้เอาแท้มื่อนี้เอาแท้
ชุดแล้ว
ขึ้นด้วยก็เลยไปเอาชุดมาด่วนๆเลย
พวดเทือกขาดาแล้ว
เต้นแรงๆนะลูกเต้นแรงๆนะ
เต้นแรงๆอ่ะขอเต้นเต้น
เต้นแรงๆนะลูก
ให้ไหลไปเรื่อยๆครับ
อันนี้อายุ17ถ้าอายุ18เนี่ย จะมีหางแล้วนะ
เอาประกันไซส์ไปใส่น่ะ
เลือกสิทธิ์เลือกสิทธิ์
มื้อนี้ปีใหม่ ครับวันที่1นะครับให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ปีเก่า ผ่านไปแล้วสิ่งใดบ่ดีก็ให้มันผ่านไปครับ
ขอพร ยาสุภาพไปพรแล้วครับ โอ้ยผู้ใดมาหมุนหัวน้ำพ่อปานใดมื้อนี้
ไปลงไป
ส่งกระจกรถ
แหมมาแล้วป่ะ
ไหว้พระด้วยอ่ะไหว้พระด้วย
มาแล้วว่ะ เว้ยโอ้ยหัวจักผู้ว่าอัน ผู้เขาใกล้แท้เนาะ
ยิ้มหน่อยยิ้ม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 หน่อยยิ้มยิ้มหน่อยแล้วเรา
บอกว่าเป็นสีร้องเพลงล่ะ
เต้นยั่วสั่น
ตาเต้นมันมาขึ้นเนี่ยเนาะยุกยิกยุกยิกอยู่
ได้แล้วค่ะ
เอานี่เรียกถามหาแล้ว
ลูกป่าหน้า
แล้วก็เห็น ตามมาเพราะการไส้
เบิกอะ เบิกว่าแป๊บคุ้ม เฮ็ดเตา
ใช่ใช่วันนี้มีผม
วันนี้ลุงมานาดมาส่งหลานขึ้นเวทีอ่ะ
ปีใหม่เด้
วันที่หนึ่งเลิกใช่
ย่างก็ของลูกสาว
คลิปแรกเลยเนี่ยปามนาดส่งอุ๋งอิงขึ้นเวทีเนี่ย
ใช่
เลือกดีก็ไปได้ดี
แม่เราก็จอบลิยากับเบียริยา
สุดเทียหนีแล้วบ่ได้อยู่เนี่ยทั้งหลังจังเทีย มาไปหมอนวด
โอ้ขอนวดประสาท
มาไป
นอนแล้ว
โอ้ คืนเด้อ นอนยามไหนทุ่มหนึ่งสองทุ่มบ่
ประมาณนั้น ว่าบอกแล้วก็ได้
ร้านผมสีลุง
มันนี่เป็นนั่งเงือก
เป็นยังไง
นั่งเงือก ตอนน้อยตอนนี้17มีผมไม่สีแล้ว
แปดหางกับ18มีหาง
18มีหาง
ยอมยอม
มากับมาคำไม่เห็นพอเลย พอกับงอนแล้วเนาะลูกสาวแม่บ่มาหาพ่อเสีย
แต่ว่าพ่อบ่เอาน้ำโพ
ไปละ ร่างกายแข็งแรงสร้างสรรค์ผลงานกับพ่อกับลูกไปนานๆปัง
รอบแปดรอบแปดก่อน รอบแปดก็ลูกรอบแปดลงมาก่อน
ขอบคุณมาก
มีอันนี้ให้ด้วยนะไม่ได้ให้เลยมาไป
เสื้อไผ่แล้วครับซ้อนุชมีเสื้อไผ่แม่ อัจฉริยะ
เติมพลัง เติมพลังให้สวยขึ้น นะคะ
Channel
จ้า จ้าปัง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 
ไปปังปัง
Channel อย่างเดียวเลย
สวย โอ้ยจำได้แล้ว มันไม่ได้แต่ของ
น้องเลย่านะครับ ลูกสาวป๋าอำนาจ
หมอลำน้อยมาแล้วหมอลำน้อย